วันนี้กลับมาเจอกันกับแพทอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้แพทจะมาทำการแต่งหน้านะคะเพื่อนๆได้ชมกันนะเป็นลุควันวาเลนไทน์นะคะที่เพื่อนๆสามารถแต่งไปออกเดทหรือไปช้อปปิ้งก็ได้นะคะก็จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะแพทก็จะใช้เป็นรองพื้นตัวนี้นะคะของ Catrice เนาะเป็นรองพื้นเนื้อมูสนะคะตัวนี้แพทใช้สีเบอร์ ยี่สิบห้า Light Beige นะคะก็ลงไปให้ทั่วใบหน้าเลยนะ ก็มาใช้คอนซีลเลอร์ในการปิดสิวกันนะคะ เพราะช่วงนี้สิวขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้ใช้เป็นของ Essence นะคะ Camouflage Cream นะแพทใช้เป็นเบอร์ สิบ นะคะ Natural Beige นะ อันนี้มี สอง หลุมเลยนะคะ มีสีแบบออกโทนชมพูกับโทนเหลืองนะคะแพทจะใช้สีโทนเหลืองนะคะในการปิดสิวเนาะ ก็มาปกปิดแพนด้ากันนะคะ วันนี้แพทใช้คอนซีลเลอร์เนาะของ Missha นะคะ Under Eye Brightener แพทใช้เบอร์ Light Beige นะคะ เป็นสีอ่อนที่สุดเนาะ แพทจะใช้ครีมบลัชนะคะ นี่เป็นของ Skin Food เนาะ เป็น Rose Cream Blush อะไรสักอย่างนะ กลิ่นหอมแบบกุหลาบมากๆเลยนะ อันนี้สีที่แพทใช้นะคะ เป็นสีของนะคะ เป็นสีแบบชมพูน่ารักน่ารักแบบนี้เลย นะคะ ก็จะใช้เป็นไฮไลท์เนื้อน้ำนะคะ อันนี้เป็นของ Oriental Princess นะ ลงบริเวณปลายจมูกนะคะ เป็นการไฮไลท์เนาะ จากนั้นนะคะก็มาเซตทุกอย่างด้วยแป้งนะคะ วันนี้ใช้ของ Essence All About Matte นะคะ เป็นแป้งโปร่งแสงเนาะที่จะช่วยควบคุมความมันนะคะ ทำให้หน้าเรา matte ทั้งวันเลยนะคะ ก็มาต่อกันด้วยงานคิ้วนะแพทจะเริ่มด้วยการร่างโค้งคิ้วนะคะ โดยการใช้ดินสอเนาะ ก็นี้ใช้เป็นของ Cosluxe Slim Brow นะคะ สี Deep Brown นะคะ ก็ร่างโค้งคิ้วไปก่อนเลย ก็มาเติมด้านในคิ้วให้เต็มนะคะ โดยการใช้ฝุ่นเขียนคิ้วนะคะ วันนี้ใช้ Can Make Mix Eyebrow ตัวเดิมนะ แพทใช้สีเบอร์ ศูนย์สี่ นะคะ ก็จะใช้สีกลางกับสีเข้มผสมกันนะคะ เขียนโดยการเว้นหัวคิ้วไว้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะใช้แปรงแบบพุ่มๆนะคะ ในการเบลนหัวคิ้วนะจะได้ดูฟุ้งๆนะคะ หัวคิ้วนะคะก็จะใช้สีที่อ่อนที่สุดนะคะ ตรงนี้นะ กับแปรงหัวพุ่มๆแบบนี้นะคะ ที่เขาให้มาใน palette เขียนคิ้วเลยนะคะ ก็ใช้เบลนบริเวณหัวคิ้วนะคะ กับกลางคิ้วให้เข้ากันนะคะ ก็ใช้เป็น spoolie brush นะคะในการปัดคิ้วให้ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ ตานะคะแพทจะใช้เป็น eye primer ก่อนนะคะอันนี้เป็นของ Laura Mercier นะคะเป็น eye primer อันนี้นะคะก็จะเป็นสีเนื้อธรรมดาเลยก็ลงไปให้ทั่วบริเวณเปลือกตาเลยนะคะ ก็จะใช้ eye shadow นะคะวันนี้แพทใช้ palette ของ Mistine Champagne Pink นะคะในการแต่งตาเนาะก็สีแรกที่จะใช้นะคะก็เป็นสีที่สองอันนี้เลยนะคะ สีอันนี้นะคะก็ลงไปให้ทั่วบริเวณเปลือกตาเลยค่ะ ก็จะใช้เป็นสีนี้นะเป็นสีชมพูที่เข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะลงบริเวณหางตานะคะ นะคะก็จะใช้ contour อันนี้นะคะสีน้ำตาลนี้นะในการคัดเบ้าเล็กน้อยนะคะ อะไรดั้งเลยละกันนะคะ shading ดั้งจมูกเนาะ ตัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าค่ะ วันนี้พัชใช้ของ Sephora นะคะ Dramatic Volume Mascara ตัวนี้เลยนะคะ แก้มนะคะวันนี้ใช้ Catrice Multicolor Blush นะคะเป็นสี Strawberry Frappuccino นะเป็นชมพูแบบหวานๆใสๆเลยนะคะปัดทับตรงบริเวณที่เราลงครีมบลัชนะคะ ท้ายนะคะก็คือการทาลิปนะคะวันนี้แพทใช้ของ Essence นะคะสี Love Me เบอร์สิบสามนะเป็นชมพูแบบ น่ารักใสๆหวานๆเลยนะคะก็ทาไปเลย ความวาวเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะก็จะใช้ gloss นะวันนี้ใช้ของ Majolica Majorca นะคะสี บี อี สองศูนย์ห้านะคะเป็น gloss แบบสีนูดๆแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะสำหรับลุคแต่งหน้าวันวาเลนไทน์นะคะก็สาวๆก็สามารถแต่งไปออกเดทหรือว่าไปช้อปปิ้งก็ได้นะคะก็ลุคนี้ไม่ได้เน้นการแต่งอะไรหนักมากนะคะตาก็แบบใช้แค่สองสีเท่านั้นนะจะได้แบบดูเบาๆนะคะแต่ว่าจะเน้นที่ปากนะคะซึ่งเป็นสีที่ดูสดใสนะคะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็อย่าลืม subscribe กันด้วยนะคะวันนี้แพทก็ขอลาทุกคนไปก่อนค่ะบ๊ายบาย